เอ่อลงเอ่อลงทะเบียน Mac Address หรือค้นหา Mac Address นะครับ ก็คือให้เลื่อนให้เอานิ้วมือมาทางด้านขวามือแล้วเลื่อนไปทางซ้ายมือ จะมีไอคอน Search ขึ้นมา ให้กดที่ไอคอน Search จากนั้นพิมพ์ Command พิมพ์พิมพ์ตัวอักษร C M D จากนั้นจะกด Enter หรือว่าจะเลือกตรงแอปก็ได้ มันก็จะขึ้นเมนูตัวตัวนี้ขึ้นมา เมื่อขึ้นมาแล้วให้ใช้คำสั่งให้พิมพ์ ip config แล้วก็เอ่อ space slash all จากนั้น enter ก็จะมี Mac address ขึ้นมา รายการ Mac address ขึ้นมาให้หาให้หาในส่วนของที่เป็นรายการของชื่อว่า Mac address จากนั้นนำ Mac address มาใส่เข้าไปในตัวระบบ Smart ประมาณนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับในนี้ก็คือ อันนี้พอดีได้ลงไปแล้วนะครับ ก็คือให้หาว่าเนี่ยครับตัวนี้ครับ Wi-Fi address เอ่อ Wi-Fi LAN adapter Wi-Fi แล้วก็จะมี Mac address ปรากฏอยู่ ประมาณนั้น